การที่มาฉิมพีข้าพเจ้านี้ขออัญเชิญมาข้าพเจ้าขออัญเชิญ พระราหูพิเภกทศกัณฐ์กุมกันอินทราชิตรามสูรท้าวกิท้าวคีรีเนตร ท้าวเวสสุวรรณท้าวสหัสกันทศคีรีวันทศคีรีธร อากาศไกลไกลจึงวิรุณจำบังมยราพระพิราพพินีทุนอีกทางเท้าฮิรันมูวิรุณหกวิรุณปักตนตยักษ์อนันตยักษ์สาตา คิริยะเหมวันตยักษ์อาลโตยักษ์จะมาช่วยเหลือเจือจุนหนุนนำโพไทยไม่มาย่ำยีในเกณฑ์ฤทธิบารมี ใครจะกระทำย่ำยีไม่แผ่วผ่านขออัญเชิญทุกท่านที่เอ่ยพระนามมาประจำยังโรงราชพิธี อีกผู้รู้ไสยศาสตร์ทุกๆองค์การ ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาเป็นสมบัติส่วนตัวตั้งแต่ประถมประชาบาลสารพัดทั้งครูสอนครูหัดครูแนะครูนำและครูพักรักจำตามธรรมดา ที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ข้าพเจ้าซาบซึ้งถึงพระคุณท่านจึงขออัญเชิญมาโดยพร้อมเพรียงกันตลอดจนถึงท่านบรรพบุรุษสุดเคารพของเหล่าลูกหลานพร้อมทั้งเหล่ากุมารากุมารีที่ทรงฤทธี เชิญมาพร้อมกันเพื่ออำนวยอวยพรในการบัดนี้ เมื่อท่านได้สดับรับทราบการอัญเชิญแล้วขอ ได้โปรดลงมาประชุมกันเพื่อได้เป็นสักขีพยานอวยพรเพิ่มโพธิสมภารให้กับท่านพระครูอุดมบุญญเขตตลอดจนถึงคณะศิษยานุศิษย์ผู้ร่วมบุญพิธีใหญ่ในวันนี้ ด้วยเทอญ จาริยปาทัง เมสกาลิยะสัมพินทยายังสัพพโทสัง วินาศสันติ คิริเทพเอยาวิโยธยามังมเหสุรังปัทวสังวิสุทธิเทเวสโพ ปิปยาสังเกมันโอมพระภูมิพระธรณีกุมภาลีตังปริยเตปิตุงเหอนุรักขันตุอโรคเยนาสุเขนะจา อุตตรสมิงกุเวโรจมหาราชอนุรักขันตุอโรคเยนาสุเขนะจา อิสานัสมิงยาคา จะมหาราชานิสาภาเคเตปิตุงเห อนุรักขันตุอโรคเยนาสุเขนะจา สุปะพยัญชนะ สัมปันนังบริบุญชันตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ อุปสมิงทิสาภาเคจตารโรเทวามหาเทวา จันโท จาสุริโยจาอินโทจา มหาพรหมโนจ เสยทิทังทิโตจาสุรโคจาเทวเสโทจาเทวปุญญโกจาเอเตจตารโรเทวามหาเทวาอาติ พุทธปัสสนา ธรรมปัสสนา สังฆปัสสนา พุทธคารวตา ธรรมคารวตา สังฆคารวตา เอหิสมาคันตวาอาคัจฉันตุปริพุนจันตุทิโต จาสุรโคจาเทวเสโทจาเทวปุญญโกจะจะรังวาทิตังวาติตังวา นิสินนังวาสยานังวารติงวาทิวังวาสัพพทา ตังรักขันตุมหาเทวอาติ เดี๋ยวช่วยกัน จุดธูปเตรียมแจกให้ทุกคน ที่คุณอดุลเทพมหิทธิมเหสวราธิบดีบรมปรเมศสุรสัพพวรสริดำรงศักดิ์และเอกอัครวัชรหัส วัชรินปินสุทัศน์ทิพเทวราชและอมรวิวาทรักษปนามพิธีเลิกในภูมิเลิกนี้ในการบัดนี้ข้าพเจ้า จะกระทำพิธีกรรมบูชายาเข้าวิธีตามคติประเพณีพิสัยจารีตโบราณ ในการมงคลอัญเชิญ ยอดมหาเจดีย์ศรีมงคลเขตขึ้นประดิษฐานยังมหาเจดีย์ศรีมงคลเขตในวันนี้ ขอเดชานุภาพวิหารสัพพอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพขอพร ท้าวสหัสนัยเทวราชบรมอิสระโกษาขอพร บรมอิสระมเหสวนสุรีศรีบรมมยวราธิปไตยไกร วาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา นามัสสาสุวัติโหนตุ นะ มามิอายันตุโพนโตเทวสังฆายโย ข้าแต่เทพนิกรอมรพรหมินทร์อมรินทราธิราชซึ่งสถิตอยู่ในทิพยวิมานมาศเมืองสวรรค์ช่องชั้นช่อกามาพจร อีกเทพอันมีมหิซ้อนศักดาเดชขึ้นสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาลอีกเทพ อันอยู่ในอากาศพิมานอีกเทพทุกสถานทุกคนแห่งเป็นต้นมีท้าวทัตลักษ์ท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวรุราช เทพมีอำนาจเรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์ทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์อีกเทพที่สถิตทุกแว่นแคว้นแดนทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุเชิญ เสด็จทักรักษามหาเจดีย์ศรีมงคลเขตแห่งนี้ จงเสด็จมาอยู่อย่างอาจอันภูราชวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งซึ่งคณะกรรมการ วัดนาใหญ่ศิษยานุศิษย์ท่านพระครูอุดมบุญญเขตตกแต่งถวาย เพื่อความสบายมงคลเจริญขอเชิญพระภูมิ เจ้าที่เสื้อวัดทรงวัดเทพเทวาที่รักษา มหาเจดีย์ศรีมงคลเขต จงจงปราโมทโปรดรับเครื่องพีกรรมสังเวยจงมีเมตตารับเครื่องบูชาธรรมาลาและธูปเทียนอันข้าพเจ้าจำนงเนียนน้อมนำถวายสัพพะอุปัทวะอันตรายอย่าได้มาแผ่วพานในขอบเขตณสถานที่นี้ขอพระภูมิเจ้าที่เสื้อวัดทรงวัดเทพเทวาที่รักษา มหาเจดีย์ศรีมงคลเขตแห่งนี้จงให้ศรีสวัสดิ์แก่ท่านพระครูอุดมบุญญเขตพร้อมคณะศิษยานุศิษย์และผู้ร่วมบุญพิธีในวันนี้ ให้เกษมสำราญสถาพร จงเจริญชนมายุบรรลุดังปรารถนา ทั้งโรคาจะได้มาแผ่วพานให้เกิดการเดือดร้อนจงสถาพร เป็นสุขทุกเมื่อเทอญ นำธูปที่ได้ปักที่เครื่องสังเวยนะครับนาหัวหมูเป็ดไก่ปลากุ้งผลไม้มงคลอาหารมงคลนะครับปักได้เลยครับนะ ครับท่านนายอำเภอเชิญเลยครับนะ ครับแล้วก็ทั้งรวมทั้งถึงท่านคุณนายด้วยนะครับปักเครื่องสังเวยได้เลยนะเวลาปักธูปอย่าปักเปล่านะ นะมีแบงค์ร้อยเก่าๆยับยับพับในกระเป๋าเอาเสียบใบสีบูชาองค์เทพด้วยนะเพราะว่าได้อัญเชิญมาแล้วแล้วก็วันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะเราขอความรักความเมตตาจากองค์เทพนะ ปักเลยจ้ะนะ นะ ธูปเอาปักที่เครื่องสังเวยนะใครมีแบงค์ร้อยเก่าๆยับยับพับในกระเป๋าเอาเสียบใบสี นะเพราะว่าใบสีเนี่ยมีแต่ขึ้นไม่มีลงนะเป็นเครื่องนะครับนาประทับนะครับนาของ นาท่าน นะองค์เทพเทวาที่ได้สถิตประดิษฐานได้อัญเชิญมามาในการวันนี้นะครับนะ อธิษฐานแล้วก็ปักอธิษฐานแล้วก็เสียบเลยนะ นะ นะอธิษฐานปักอธิษฐานเสียบเลยจ้ะนะเสียบที่ปลายสีเทพปลายสีพรหม น่าชื่นใจนะครับณวันนี้ท่านในอำเภอนะพร้อมนะครับนะคุณนายได้มาร่วมทำบุญพิธีด้วยนะครับอธิษฐานแล้วปักเลยจ้ะ นะชื่นใจชื่นใจ นะปักคนละแบงค์คนละใบ นะครับนะ ไม่ว่ากันตามแต่ศรัทธาใครไม่ปักก็ไม่เป็นไรนะ นะ ให้เป็นหนี้ธกสเหมือนเดิม นะเสียบใบสีด้านหลังเลยจ้ะนะใบสีผู้หน้าฐานไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะ นะเสียบข้างหลังเลยจ้ะเนาะ นะ ขัดฉันตุวริปุเรตุสัพพทา หิตายะสุขายะสันติเขมามิติตาเตตุมเหีย อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะ จา พระมหาพรหม และพระภูมิเทวาซึ่งรักษาที่รับพระพรจากเจ้ากรุงพาลีสิทธิกำมังการงานบำรุงเพื่อบำรุงรักษาอย่าเลิกอย่าโรยลา ขอให้สมประสงค์เถิดแลนาสิทธิการิยะตถาคโตปสันเพชรเผด็จมาร มอดฉันในปลอดภัยเพื่อของทิลาโภ นิรันตรังอีกราชลาภสินทรัพย์จงนิรันดรลาโภเงินหนึ่งนาทีทานทน อย่าขาดสูญเลยนาสิทธิเตโชทิโยนจังเดชอำนาจแผ่ทั่วท้องอริยองยันเน่าจงมีชัยชนะทุกด้าวปราบร้างหายวิแลนาสัพพสิทธิพระวันตุโวขอสัพพพรจงประสาทประสิทธิ์แด่ท่านพระครูอุดมบุญเกต และคณะศิษยานุศิษย์จงเสร็จสมดังข้าพเจ้าผู้มั่งถวายชนีเทินสัพพทุกขาวินาศสันติสัพพพยาวินาศสันติสัพพโลคา วินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปฏิอาทิโจรติมาภาติจันติมาสัพพนิโท คติโยตปฏิยายีตปฏิพรหมโนรสโภรติมุโตตปฏิเตสาเอเตนะสัจวัตเทนะสุวัติโหนตุ กราบนิมนต์ท่าน พระครูที่นะใครจะโปรยข้าวตอกดอกไม้ขอคนละกำนะนะดอกไม้อยู่ด้านนู้นนะอยู่ข้าง เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อน อนุญาตให้ถ่ายรูปในขันน้ำมนต์ได้นะ ก่อนที่
จะโดนคน
ก่อนที่ดอกน้ำมนต์จะแตกดอกไม้ดอกไม้อยู่ตรงช่างภาพนะทำไว้ให้แล้วนะ
อันนี้ เอาพี่โรจน์มา
ด้วยครับคุณนะไม่เป็นไรคุณคุณนายคุณนายช่วยกันเลย
เอาจับนี่
อ้าวทำไมเลขในขันกับเลขธูปเลขเดียวกันเลย
กำนันไปไหน กำนันมันไม่โปรยเหรอ
ยกมาเลยก็ได้ ใหญ่เราอยู่นี่ ไม่ได้เราจะขอดอกไม้ เอออย่าอย่าบ่ฮอดหมูเนาะก็ว่า
เอายาบ่ฮอดหมู ทำอะไรก็หมู
มีวันไก่ไหมเนี่ย วันไก่วะปีไก่ก็วันไก่ สวัสดีครับ ปีไก่ก็วันไก่วะปีไก่อะ ผู้ใดเลี้ยงไก่ก็วันไก่เด้อไก่ ไก่ไก่เด้อ
จัด พิธีด้านนี้เสร็จแล้วนะ